Today also marks a new beginning, a new journey. This journey means not just the beginning of restoration of steelmaking on Teesside, but we envision it to be the rise of Teesside Steel in the world.
ด้วยวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล ในการสร้างสรรค์นวัตกรรมผลิตภัณฑ์เหล็กและบริการ ที่มีมูลค่าเพิ่มกับลูกค้า สร้างกำไรสม่ำเสมอ สร้างผลตอบแทนแก่ผู้มีส่วนได้เสียอย่างยั่งยืน และการมุ่งมั่นสู่ความเป็นเลิศในทุกๆด้าน ของบริษัทสหวิริยาสตีลอินดัสทรีจำกัดมหาชนหรือ SSI ผู้บุกเบิกธุรกิจเหล็กแผ่นรีดร้อนรายแรกของไทยเมื่อ 23 ปีก่อน นับเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งที่ทำให้บริษัทเหล็กคนไทยแห่งนี้ฝ่าฟันอุปสรรค เติบโตมั่นคง และบุกเบิกต่อไปสู่ธุรกิจเหล็กแผ่นรีดเย็น ธุรกิจท่าเรือน้ำลึก ธุรกิจวิศวกรรมและซ่อมบำรุง วันนี้ SSI ก้าวไปสู่ฐานะของผู้ผลิตเหล็กระดับโลก จากการพัฒนาธุรกิจเหล็กต้นน้ำภายใต้ชื่อโรงงาน SSI Teesside ประเทศอังกฤษ ที่ได้มีความก้าวหน้ามาตามลำดับ นับตั้งแต่การเข้าซื้อสินทรัพย์ การปรับปรุงเตาถลุงและเครื่องจักร เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและขยายอายุการใช้งานเตาถลุงไปอีก 20 ปี ซึ่งจะสร้างผลตอบแทนที่ดีให้กับบริษัทในระยะยาว การเริ่มถลุงและผลิตเหล็ก เมื่อวันที่ 15 เมษายน 2555 จนกระทั่งโรงถลุงเหล็ก SSI Teesside สามารถผลิตเหล็กแท่งแบนได้เมื่อวันที่ 18 เมษายน 2555 ที่ผ่านมา สำหรับทีมงานใหม่แล้วนั้น การเริ่มต้นผลิตเหล็กแท่งแบนเต็มความสามารถของโรงงาน ที่หยุดดำเนินการมา 2 ปีแห่งนี้ มีความท้าทายเป็นอย่างยิ่ง แต่ด้วยความร่วมมือร่วมใจ และทุ่มเททำงานกันอย่างหนักของพนักงาน SSI ทุกคน รวมถึงผู้มีส่วนได้เสียที่ได้ให้การสนับสนุน ทำให้โรงถลุงเหล็ก SSI Teesside ประสบความสำเร็จ สร้างประวัติศาสตร์สำคัญอีกหน้าหนึ่งให้กับประเทศไทยและประเทศอังกฤษ โดยบรรลุยอดการผลิตเหล็กแท่งแบนครบ 1 ล้านตัน เมื่อวันที่ 13 กันยายน 2555 หรือใช้ระยะเวลาจากวันที่เริ่มต้นผลิตเพียง 5 เดือน เหล็กแท่งแบน 1 ล้านตัน มูลค่าประมาณ 550 ล้านเหรียญสหรัฐนี้ นอกจากจะนำรายได้จากการส่งออกสู่ประเทศอังกฤษแล้ว ยังเป็นการสนับสนุนการเติบโตทางเศรษฐกิจท้องถิ่นของทีไซด์อีกด้วย เหล็กแท่งแบนที่ผลิตได้ส่วนใหญ่ ถูกส่งมายังโรงงาน SSI ประเทศไทย สำหรับใช้เป็นวัตถุดิบในการผลิตเหล็กแผ่นรีดร้อนชนิดม้วน เพื่อรองรับความต้องการใช้ของลูกค้าที่มีอยู่สูง และเสริมยอดขายของ SSI ตั้งแต่ไตรมาส 3 ปี 2555 เป็นต้นไป นอกจากความสำเร็จในด้านการผลิตของโรงงาน SSI Teesside แล้ว ด้วยความมุ่งมั่นสู่ความเป็นเลิศของ SSI โรงงาน SSI บางสะพาน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ สามารถทำสถิติสูงสุดในการผลิตเหล็กแผ่นรีดร้อนเป็นครั้งที่ 2 ในรอบปี 2555 นี้ เมื่อวันที่ 20 กันยายนที่ผ่านมา โดยผลิตได้สูงสุด 12,449 ตันต่อวัน จากสถิติเดิมที่เคยทำไว้ที่ 11,778 ตันต่อวัน เมื่อวันที่ 5 สิงหาคม 2555 ความสำเร็จด้านการผลิตเหล็กแท่งแบนและเหล็กแผ่นรีดร้อนชนิดม้วนนี้ ล้วนเกิดจากการดำเนินการตามค่านิยมขององค์กร ทั้งการทำงานเป็นทีม มุ่งสู่ความเป็นเลิศ และจิตใจนักสู้ ไม่เพียงแสดงถึงผลประโยชน์ร่วมทางธุรกิจ จากการเชื่อมโยงระหว่างโรงงาน SSI บางสะพานและโรงงาน SSI Teesside ที่เริ่มเห็นผลเด่นชัด และสะท้อนให้เห็นถึงธุรกิจหลักของบริษัทที่มีแนวโน้มดีขึ้นเท่านั้น แต่เป็นการเริ่มต้นของอนาคตที่สดใสระยะยาวของ SSI อีกด้วย นี้ SSI พร้อมแล้วสำหรับการเดินหน้าผลิตเหล็กแท่งแบนเพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าทั่วโลก รวมทั้งสร้างความมั่นคงของวัตถุดิบสำหรับโรงงานผลิตเหล็กแผ่นรีดร้อนในประเทศไทย ด้วยฐานธุรกิจระดับโลกต่อเนื่องจากต้นน้ำถึงปลายน้ำ รวมถึงธุรกิจสนับสนุน ก้าวเป็นผู้ผลิตเหล็กแผ่นครบวงจรรายใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ พร้อมสร้างสรรค์ความแข็งแกร่ง และสร้างผลตอบแทนให้กับผู้มีส่วนได้เสียอย่างยั่งยืน